ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวชุดใหญ่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สิบสอง ใบนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ผีซอมบี้ของเรานะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้านะตัวนี้ผมเปิดหน้าดอกให้ดูนะ ปกติตู้มันเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องปิดฝาแบบนี้ อันนี้ผมเปิดให้ลูกลูกค้าดูก่อนนะครับผมว่ามันประมาณนี้นะแต่มันก็เปิดเสียงได้นะ แต่มันจะไม่แน่นนะเพราะเราต้องปิดลมหลังนะ เพื่อให้หน้าดอกกระแทกนะครับ แล้วเอาเสียงออกซ้ายขวานะ ตัวนี้เป็นผีซอมบี้ของ STOM นะ ตัวนี้ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้าทั้งหมดเลยนะครับ สิบสอง ใบนะครับผมมาด้วยกระโถนอีกหกปากนะครับ แล้วแหลมอีกสองกล่องนะผมก็ลูกค้า เดี๋ยวเราจะไปลงหนังภาพยนตร์กัน แล้วก็ลูกค้าสั่งเป็นแนวเครื่องไฟเนาะก็ Power ก็เปิดตัวใหม่เลยนะครับ Super วี ไอ พี Series นะตัวนี้ยังไม่วางจำหน่ายนะ แต่กล่องอะไรมาแล้วนะครับวันนี้ผมทำชุดนี้เป็นชุดแรกเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งหมดน่าจะ หกเจ็ด ตัวนะ เดี๋ยวรอชมนะครับผมก็ จะเป็นกล่อง เจ็ด นิ้วนะครับผมนี่เป็นไฟวิ่งยาวๆ ยี่สิบ เมตรนี่เอาใจแบบโหดๆนะเฉพาะกล่องเปล่าเนี่ยก็ ห้าหกพัน แล้วนะ เราผลิตออกมานะหูยกมีเนียมแบบแข็งแรงแบบนี้นะครับผมไฟโลโก้สีชมพูจะเป็น STOM Sound System Super Turbo Series นะตัวนี้นะผมเดี๋ยวไปติดตามชมนะในการตั้งหนังการแปลงนะเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะครับผมนะตัวนี้ก็เปิดตัวทั้งตู้ผีนะครับซอมบี้ตัวใหม่นะฮะตัวนี้นะครับผมดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบแปดนิ้วสั่งได้นะจะแนวเครื่องไฟแนวภาพยนตร์นะฮะใครอยากจัดจัดได้เลยนะผมแล้วก็ power ก็จะเป็น Super Turbo ทั้งหมดเลยก็จะเอา สองพัน สามพัน สี่พัน เราต้องคำนวณกันนะ เราต้องมาคุยกันนี่ระบบเสียงคอร์สปั่นนะครับ pre นะครับหรือว่าจะเป็นระบบ mix นะปลั๊กไฟไมลอยเรามีให้ครบนะผมก็อยากได้แบบนี้นะตัวนี้เบสสิบสองนะ horn หก แหลมอีกสองนะตัวนี้ power ก็อยู่กี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะผมก็สามแสนกว่าบาทสามแสนนะตีไปคร่าวๆสาม สาม สามแสนกว่าบาทนะในเริ่มต้นแต่ถ้าใครจะต้องมานั่งคุยกันนี่นะครับว่าตู้เนี่ยลูกค้าต้องการเป็น วอยห้า วอยสี่ วอยหกนะครับผมราคามันพอยิ่งไว้เยอะนะครับ power วัตต์ก็ต้องเยอะราคาก็จะสูงขึ้นไปนะ horn นะจะเอาสี่ปากสองปาก นะครับผมสามปากเราต้องมาคุยรายละเอียดกันแต่ถ้าเอาแบบประมาณนี้นะประมาณที่ผมตั้งเนี่ยผมจัดได้เริ่มต้น สามแสนนะใช้คำว่าเริ่มต้นนะแล้วก็ต้องมาคุยกันว่า สามแสน สามแสนห้านะครับสามแสนหกหรือว่าจะสามแสนสองหรือว่ายังไงเราต้องมาคุยกันผมเอาคร่าวๆว่า สามแสน ผมจัดให้ได้นะผมอาจอาจจะตามสเปคราคาแล้วกันนะหรือใครจะเอาแค่ เบสสี่ใบฮอนสองปากแหลมสองกล่องก็อันนี้แล้วแต่นะเราต้องโทรมาคุยกันนะรายละเอียดเราต้องมาโทรคุยกันนะผมก็ส่วนเราก็จัดได้ทั้งหมดนะ power ก็ หน้านี้จะเป็นสี่นิ้วนะสี่นิ้วจะทำตั้งแต่ พันหกร้อย ถึง สามพันหกร้อย นะครับผม ส่วน สี่พัน นะจะเป็น สี่จุดห้าเค ละ สี่พันห้าร้อย เราก็จะอัพเป็น สี่พันห้าร้อย วัตต์แล้วก็ ห้าพันห้าร้อย วัตต์เราก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็ จะเอากี่วัตต์นะในหน้านี้นะสำหรับคนที่ตั้งใจรอตัวนี้จะเป็นหน้าเจ็ดนิ้วนะสูงเจ็ดนิ้วหนาๆอย่างนี้เลยนะ นะครับผมทำตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์จนถึงหมื่นกว่าวัตต์นะเดี๋ยวมีรอ สิบห้าเค อีกด้วยนะครับ ชุดเครื่องปรุงปลั๊กไฟไมลอยนะอยากได้รายละเอียดแบบไหนโทรเข้ามาสอบถามนะวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็รีวิวจัดหนักจัดเต็มให้เลยครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะไปตั้งภาพยนตร์นะครับจะแยกนะครับอันนี้มันสิบสองใบใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะ ข้างละหกนะข้างละหกใบฮอนข้างละสามแหลมข้างละสองเดี๋ยวไปติดตามชมในชุดภาพยนตร์ในคลิปต่อไปนะคลิปนี้เรามาทำให้ดูว่าใครอยากเป็นเครื่องไฟหรือว่า เป็นหนังภาพยนตร์นะครับในงบ ในเบสสิบสองใบเนี่ยนะครับในงบสักสามแสนเนี่ยอาจจะได้ประมาณนี้นะ แต่ชุดนี้ผมว่าน่าจะเกินสามแสนถ้าคำนวณจริงๆนะเราต้องโทรคุยรายละเอียดกันนะลูกค้าอยากได้ไว้สี่พื้นๆทั่วไปนะครับไม่เอาแรงมากราคามันก็จะลดหย่อนลงมาส่วนตัวนี้จะเป็นไว้ห้านะครับผมก็ ต้องลองดูนะครับนี่ตู้ก็สวยๆเป็นโฟเมก้าสีน้ำเงินเลือกสีได้นะครับผม สินค้าเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับฮอนนะเราก็มีให้เลือกตั้งแต่สามร้อยวัตต์นะครับผมไปจนถึงพันวัตต์นะอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะแหลมนะกล่องละหกหัวเอากี่กล่องนะครับรายละเอียดแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผม power นะจะมี rack compact rack ไม้นะครับเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยผมก็จะตีโลโก้ให้หมดนะครับว่ากี่วัตต์นะ ห้าจุดห้า เค สี่จุดห้า เค สองจุดศูนย์ เค นะครับผมก็รายละเอียดเราทำให้จบครบทุกอย่างนะสำหรับท่านที่ต้องการชุดใหญ่ๆก็ติดต่อเรามาได้ด้วยชุดชุดเล็กเราก็ขายนะเบสสองใบฮอนสองปากเนี่ยเราขายทุกอย่างนะครับเราไม่ได้ว่า จะขายเป็นชุดใหญ่อย่างเดียวชุดเล็กเราก็ขายแล้วก็ ที่เห็นในรูปนี้เราแยกทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นแหลมเป็นฮอนเป็นดอกเป็นตู้เป็น power เนี่ยสามารถโทรมาสั่งได้เลยชุดนี้ก็จะมีคอร์สปั่นด้วยนะชุดนี้เดี๋ยวไปออกหนัง step หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีไปออกเป็นเครื่องไฟที่ลูกค้าสั่งเบสแปดดอกด้วยเดี๋ยวไปดูอีกทีว่างบเท่าไหร่ นะครับผมเบสแปดดอกนะครับผมแล้วลูกค้ามีเพิ่มเสียงกงเสียงกลางด้วยจะเล่นระบบสี่ทางนะเบสกลางฮอนแหลมเดี๋ยวไปตามชมว่าชุดนั้นจบเท่าไหร่นะในแปดดอกนะแต่ชุดนี้มันสิบสองดอกก็ สามแสนกว่าๆแล้วกันนะผมผมคำนวณไว้แบบนี้นะสามแสนกว่าๆนะใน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 งบที่ผมจัดได้เริ่มต้นนะแต่ชุดนี้ถ้าเอาจัดเต็มนะเพราะตัวนี้ดอกมันร้อยห้าแล้วก็ power ทั้งหมดหกตัวอาจจะสามแสนกว่านะครับผมไม่งงเนาะสำหรับคนที่ชอบแรงๆอยากทำหนังทำเครื่องไฟทำดนตรีก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยอันนี้มาให้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วเราไปลงหนังภาพยนตร์มันเป็นแบบไหนนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้เราก็ test ระบบเสียงนะครับก่อนจะไปตั้งภาพยนตร์ข้างละหกเนาะ พอตั้งภาพยนตร์ข้างละหกเสร็จ เราก็จะไปส่งงานลูกค้านะลูกค้าซื้อเป็นงานเครื่องไฟแปดดอกแต่ว่าเราคุยกับลูกค้าแล้วนะเดี๋ยวหาว่าเอาของลูกค้าไปเปิดเราคุยกับลูกค้าแล้วว่าผมขอเอาไปเปิดลูกค้าก็ยินดีนะครับแล้วลูกค้าจะมาฟังด้วยก็ไปเปิดหนังภาพยนตร์สักคืนหนึ่งก่อนแล้วก็ไปส่งงานลูกค้าลูกค้าไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าผมรับประกันให้ว่าผมไปเปิดก็คือเอาแค่ตึงๆมือนะครับไม่ได้เปิดจนพังหรือว่าถ้าเปิดพังมีปัญหาผมซ่อมให้ฟรีอยู่แล้วนะ power เนี่ยครับซื้อจากร้านผมไปผมซ่อมให้ฟรีทุกอย่างนะครับสำหรับ power นะแต่ถ้าดอกลำโพงนะครับมีการเสียหายเรื่อง voice เรื่องอะไรก็ต้องเสียเงินครับเปลี่ยน voice นะเพราะเรา รับผิดชอบให้ไม่ได้สำหรับการสึกหรอนะเดี๋ยวไปชมชุดนี้จะไปต่อก็จะเป็นหนังนะครับเป็นหนังกลางแปลงก็จะเป็นข้างละหกดอกนะฮอนข้างละสามแหลมข้างละสิบสองนะแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกับ อ่าชุดที่เจ้าของสั่งนะครับแปดดอกนะครับฮอนสี่กลางกระดาษแปดแหลมอีกแปดนะเดี๋ยวไปติดตามชมว่าเป็นแบบไหนนะผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับให้ดู power หน้าใหม่ๆนะ power ที่สั่งประกอบได้เลยนะครับโทรเข้ามาสั่งได้สำหรับท่านที่เห็นผมโพสต์รูปไปบ่อยๆนะแต่ยังไม่ได้โพสต์ราคายังไม่ได้ทำคลิป power นะ เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิป power ให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบสองดอกหรือจะทำยี่สิบสี่นะครับผม ยี่สิบสี่ดอกกี่ดอกผมรับทำหมดนะจุ๊บอินเตอร์นะครับการันตีนะมาตรฐานนะงานเราไม่ว่าจะเป็น power เนี่ยจะเป็นระบบ STOM Sound System ทั้งหมดนะถ้าลูกค้าเห็นดีๆนะจะเป็น STOM ทั้งหมด ทุกชิ้นทุกส่วนนะครับผม นะครับผมดอกลำโพงนะครับ รายละเอียดเราเก็บให้หมดนะ ดอกลำโพงก็ตีตา STOM นะครับ horn ก็ตีตา STOM นะครับ แม้แต่ดอกแหลมนะฮะ เห็นไหมฮะดอกแหลมเราก็ตีตา STOM นะครับตู้ก็โลโก้ STOM เดี๋ยวจะต้องปิดฝาทั้งหมดนะครับไม่ได้เปิดไว้แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวไปชมชุดหนังภาพยนตร์พรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมโอเคจ้า